สวัสดีครับ เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วมาทานข้าวด้วยกันครับทุกคน วันนี้ผมมีเมนูอะไรมาดูกัน โอ้ คุ้นๆไหมครับ อันนี้เป็นลาบปลานะครับ น้องสาวเอามาฝากเมื่อวานนะครับ แล้วก็อุ่นอุ่นต้มแซ่บนะครับ ต้มแซ่บที่เมื่อวานนะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ แล้วก็มาอุ่น ร้อนๆนะครับ กินตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวอุ่นๆเลยนะครับ มาครับมาครับแตงกวาเนาะเป็นผัก นี่ของหวานก็เป็นบวชเผือกนะครับ ของหวานนะครับ ก็มีกล้วยน้ำว้าของเรานะครับ มาครับมาครับมาทานด้วยกันครับทุกคนเรียนเชิญมิตรภาพทุกๆท่านเลยนะครับ มาทานข้าวกันก่อนนะครับ มาเติมพลังกันก่อนนะครับ มาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ มีอะไรก็นำมาแบ่งปันกันนะ สู้ๆนะครับทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ